เอ้า ก็เป็ด
ลำบากมากๆ คือไม่มีข้าวจะกิน
หมูแดดเดียว หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้ายังคิดว่าตัวเองเป็นคนรากหญ้าเป็นคนที่ไม่มีเงิน
คือหนูเกิดมาในครอบครัวที่แบบลำบากมากๆ คือไม่มีข้าวจะกิน
หมูแดดเดียว หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้ายังคิดว่าตัวเองเป็นคนรากหญ้าเป็นคนที่ไม่มีเงินและไม่มีต้นทุนใดๆ เพราะนี่คือคลาสหมูแดดเดียวที่ไม่ได้ทำมาเพื่อคนรากหญ้าหรือคนจนนะ คือจริงๆแล้วอะค่ะนุ้ยได้ยินคำนี้บ่อยมากเลย แต่นุ้ยก็ไม่รู้หรอกนะว่ามาตรฐานของความจนและรากหญ้าค่ะเขาวัดจากอะไรลูกค้าของนุ้ยเนี่ยค่ะจะต้องมีรายได้ สามหมื่น ถึงหลักล้านขึ้นไปนะ ถ้าเป็นคนที่มีรายได้แบบหลักร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยถามว่ามีคนซื้อกินไหมก็อาจจะมีนะคะ แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันก็มีน้อยแหละเพราะคนกลุ่มนี้ค่ะไม่ใช่กลุ่มลูกค้าของเรานะ
คือหนูเกิดมาในครอบครัวที่แบบลำบากมากๆ คือไม่มีข้าวจะกิน คือกินข้าวแบบใส่มาม่าวันละซองค่ะ ต้มกับข้าวแล้วก็กิน คือกินได้แค่นั้น
ชีวิตคนเรา มันจะหาอะไรที่ ที่มันแน่นอนได้ มันไม่มี นะครับ เกิดจากดินจากหญ้า นะครับ เกิดมาจากความยากจนแร้นแค้น แทบไม่มีจะกิน มีชีวิตรอดมาได้ ทุกวันนี้ก็ถือว่าบุญวาสนา มากโขเท่าไหร่ แต่พอเริ่มมีขึ้นมา กลับมาดูถูกคนยากจน นี่มันใช่คนหรือ นะครับ พี่น้องคิดเอา พูดตัวเองก็รู้ทั้งรู้ว่า ดั้งเดิมตัวเองกำพืชตัวเองมันเป็นยังไง ยากจนแสนจนนะครับแทบไม่มีจะกิน แต่พอมีขึ้นมามาดูถูกความจน มาดูถูกคนที่ไม่มีเงินเท่ากับตน แล้วคนเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะ คือ คุณมาจากประเทศที่ อันนี้ไม่ได้ดูถูกประเทศลาวนะครับ แต่จะเปรียบเทียบเฉยๆว่า ไอ้คนเนี้ยมาจาก ประเทศที่ด้อยพัฒนานะครับ มาอยู่ในประเทศที่เจริญกว่า คือประเทศไทย แล้วมาหากินอยู่ในประเทศไทย แล้วพอมั่งมีขึ้นมาเนี่ย ก็ไปดูถูก คนจน รู้ไหมว่าไอ้คำพูดที่ว่า คนที่ไม่มีเนี่ย คนที่ไม่มีเนี่ย ทำให้ตัวเองมีเนี่ยเงินเนี่ยที่เขามาซื้อกินเนี่ย มันมีจำนวนเท่าไหร่ คนน่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องรวยนะครับ แค่ พอมีเงินน่ะ หมูคุณก็ซื้อเขาก็ซื้อกินได้ หมูเนี่ย นะมึงจะรวยเท่าไหร่มึงจะราคาเท่ากับทองคำเหรอมันก็ไม่ใช่ หมูจะวิเศษวิโสมาจากไหนชั้นดีชั้นดีใครมันก็พูดชั้นดีทั้งนั้นแหละมันก็ซื้อหมูตลาดทั่วไปนี่แหละ มันก็ซื้อหมูอยู่ในตลาดสดนี่แหละมาขายมันมีไหมใครที่ใครเอาเอาทองคำเอาเพชรเอาพลอยเลี้ยงหมูมันไม่มีมันก็หัวอาหารนั้นแหละเศษอาหารทั้งนั้นแหละ โอ้หมูมันก็หมูขี้เหม็นเหมือนกันนี่แหละเอาใครเลี้ยงหมูอ่ะเอาคนธรรมดานี่แหละ โอ้โหพอพูดออกมาได้มาดูถูก ว่า มาดูถูกคนจนเนี่ย รู้ไหมว่าเจ้าสัวซีพีของประเทศไทยเนี่ยที่มีที่เป็นเจ้าของเซเว่นเนี่ย เขาเริ่มต้นจากอะไร เขาขายนะเขาขายมาม่าเมื่อก่อนห่อละห้าบาทเขาก็หากินกับคนจนมันถึงทำให้เขาร่ำรวยขึ้นมามีกิจการใหญ่โตเขาขยายสาขาไปเรื่อยๆเหมือนกัน หมูที่เขาซื้อกินเนี่ยที่ ที่นางทอมเนี่ยมันขาย นะ มันก็เริ่มต้นจากไหนคนรวยๆเขาไม่มาซื้อมึงแดกหรอกมันก็มีแต่พวกคนธรรมดาทั้งนั้นแหละที่เขาพออยู่พอกินนี่แหละเออ ที่เขามาซื้อทำให้มึงมีขึ้นมาได้พอมีช่องมีสื่อมีอะไรเข้าไปก็ หลงตัวเองแล้วหลงหลงตัวเองว่าตัวเองเนี่ยดังยิ่งใหญ่ ก็นั่นขึ้นมาแล้วก็มาดูถูกการที่มาดูถูกนี่รู้ไหมคือการดูถูกคนไทยนะ เราให้ไปขายที่ลาวก็คือดูถูกคนลาวไปขายที่ตรงไหนก็คือดูถูกตรง ตรงประเทศตรงนั้นเลยหากินในประเทศไทยแล้วย่ำยีดูถูกคนไทย คุณบอกให้เลยนะ อีทอมคนนี้นะบอกให้สัจธรรมชีวิตเนี่ย รวยได้ก็จนได้ดังได้ก็ดับได้ เจ้าของเศรษฐกิจเจ้าของเศรษฐีนะเศรษฐีในประเทศไทยเนี่ยช่วงยุค ฟองสบู่แตกปีสี่สิบน่ะ มีเงินเป็นพันล้านสุดท้ายเขาล้มละลายมาขายแซนด์วิชข้างถนน นี่อะไรมึงไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้นมึงไม่ยังไม่ได้ถึงเข้าคันนั้นเลย มึงก็มาดูถูกโหมันเจ็บปวดมากผมบอกพี่น้องคิดเอานะครับมันเจ็บปวดขนาดไหนคือเนี่ยมาหากินอยู่ในประเทศไทยขายอยู่ในประเทศไทยนะแล้วมาพูดอย่างนี้ผมถามว่าคนที่รวยๆจริงๆเนี่ยผมถามหน่อยว่าในประเทศไทยมันจะมีสักกี่คนแล้วคนที่รวยๆเขาซื้อ ฮะ เขามาซื้อมึงกินทุกวันทุกมื้อเลยเลยอาหารฮะมันมีไหมไปถามคนรวยดิคนรวย มีใครเคยมาซื้อหมูมึงไหมมันมีไหมเอาจริงๆ แล้วมึงก็มาพูดอย่างนี้ บอกเงินเดือนสามหมื่น นะสามหมื่นถึงเป็นเป็นแสนเป็นล้านถึงจะซื้อกินได้ปาดโทษพูดออกมาได้ยังไง เขามีเงินอยู่สามร้อยห้าร้อยเขาก็ซื้อกินได้เขามีเงินพันหนึ่งเขาก็ซื้อกินได้หมูมันเท่าไหร่ราคาเท่ากับทองคำเลยเหรอ ถึงพูดออกมาอย่างนี้นะ โอ้โหดูคำพูดตัวเองมั่งบอกเลย นางเนี่ยจบแล้วดับแล้วบอกเลยมึงเตรียมตัวได้เลยมึงเตรียมตัวดับได้เลยบอกเลยมึงดังได้มึงก็ดับได้มึงมีได้มึงก็ไม่มีได้มึงก็จนได้เพราะว่าอะไรที่มึงมีอยู่เนี่ยก็เพราะว่าอะไรทุกคนก็เข้าไปซื้อมึง ซื้อเสร็จมึงจะทำให้มึงมีได้แต่ต่อไปถ้ามึงไม่คนเขาคนเขาไม่ซื้อมึงขึ้นมามึงจะเป็นยังไง เงินที่มึงมีมันก็จะร่อยหรอไปเรื่อยๆแล้วอย่างนี้บอกเลยถ้ามึงอยู่ในประเทศไทยเขาก็ต้องตรวจสอบมึงแล้วล่ะนะ เขาก็ต้องตรวจสอบมึงแหละมึงจะต้องมีการเสียภาษีเสียภาษีแล้วมึงเป็นคนลาวเนี่ยมึงมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยอาชีพนะอาชีพเนี่ยค้าขายพวกนี้เนี่ย เขาห้ามอยู่แล้วประเทศไทยเขามีกฎหมายห้ามอยู่แล้วแล้วมาทำอย่างนี้บอกเลยนี่เปิดตัวไม่ได้เปิดตัวธรรมดาเปิดตัวแบบโคตรทุเรศเปิดตัวดูถูกคนมึงเตรียมตัวดับได้เลยอีนางทอมคนนี้เห็นแล้วมันแล้วแม่ มาดูถูกคน แม่ มีใครไหมที่ คนรวยๆบางคนเนี่ยเขารวยกว่ามึงเนี่ยเขายังไม่ดูถูกคนเลย เพราะว่าอะไรที่เขามั่งมีนี่ก็เพราะว่าอะไรก็เพราะเขาอาศัยจากคนจนเจ้าของเซเว่นเนี่ยที่มีสาขาไปทั่วโลกเขาก็เขาก็หากินกับคนจน คนไทยคนรวยๆมีไม่กี่คนหรอกที่ที่รวยที่ไปซื้อเซเว่นซื้อยังไงก็ไม่ทำให้เจ้าของซีพีรวย ในเซเว่นเนี่ยของสมัครห้าบาทสิบบาท มันก็เริ่มต้นจากคนจนทั้งนั้นเลย มันหลายคนรวมๆเข้ามันก็ได้เยอะขึ้นมากเองเขาก็หากินกับคนจนทั้งนั้นนะเจ้าของห้องเจ้าของห้างอะไรก็เหมือนกัน ของในห้างถึงห้างมันจะมีราคาร้อยล้านพันล้านก็ช่างเถอะนะจะมีหมื่นล้าน แต่ของมันก็เริ่มมันก็เริ่มจากเม็ดทรายเม็ดเล็กๆรวมๆกันมันถึงเป็นกองใหญ่
โอเค สบายดีท่านผู้ชมทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะที่ได้เข้ามาติดตามชมคลิปนี้เนาะ ในคลิปนี้เราก็จะมานำเสนอข่าวเกี่ยวกับ บาง สำนักข่าวบางสื่อของไทยนะที่น่าที่ว่านำเสนอข่าว แบบบ่มีมูลความจริงเนาะนำเสนอข่าวแบบว่าสร้างกระแสโจมตีประเทศลาวเราเนาะ เป็นจั่งใดเราไปติดตามชมติดตามฟังกันเลย
สปปลาว
โกหกตอแหล ตอแหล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  ตะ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 แถ แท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 เถือก ไหนดูสิ ไม่เห็นมีข่าวไปข่าวมาเลยนี่ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนบอกก็เป็ด ลองเทสดูหน่อย ลองเทสข่าวนี้ดูก่อน
สวัสดีสบายดีเนาะพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องฝั่งลาว เมื่อในบ่าวกีตาร์ก็มาจมประเด็นอีกแล้วเนาะพี่น้อง มีประเด็นหยังสิมาเว้าเนาะมาเว้าเรื่องแม่ค้าหมูแดดเดียวชาวลาวเนาะที่มาเฮ็ด อาชีพขายหมูแดดเดียวอยู่ในประเทศไทยหรือว่ามาขายออนไลน์อยู่ในประเทศไทยเนาะ ซึ่งประเด็นก็คือเพิ่นออกมาเว้าว่า คอร์สที่เพิ่นออกมาสอนน่ะ คนลาดหญ้าหรือว่าคนไทยนี่ เงินเดือนค่าแรงวันละร้อยสองร้อยนี่บ่มีสิทธิ์มาซื้อกินเนาะมีก็มีน้อย แต่ว่าเพิ่นว่านะแล้วว่า เพิ่นว่ามีแต่คนรวยมาซื้อของเพิ่นกินเนาะระดับเงินเดือนสามหมื่นขึ้นไปเนาะจึงมาซื้อกินหมูแดดเดียวเพิ่นได้นะเพิ่นว่า แล้วบัดนี้ ถ้าเพิ่นบอกว่าคนลาดหญ้านะคนลาดหญ้าคนไทยเนาะมาซื้อกินของเพิ่นบ่ได้เนาะเพิ่นว่ามีแต่คนรวยมีแต่คนมีเงินมาซื้อกินของเพิ่นได้หมูแดดเดียวเพิ่นกินได้ โอ้ยข้อยอยากบอกเนาะเจ้าคือลืมกำพืชตัวเองเนาะก่อนเจ้าสิเข้ามาเมืองไทยข้อยได้ยินว่าเจ้านี่อดข้าวอดน้ำเดินหางาน วิ่งหางานกว่าจะได้งาน ก็ย้อนคนไทยเนาะเข้าใจดีเนาะมีร้านร้านหนึ่งเนาะร้านส้มตำเขารับเอาเจ้าเนาะเขามาเฮ็ดงาน เขามาทำงานเขามาขาย มาเป็นแรงงานอยู่ในร้านเขาเนาะเขาก็ช่วยเหลือ นี่น้ำใจของคนไทย เจ้าเป็นหยังเจ้าคือมาเหยียบหยามศักดิ์ศรีของเขา มาเว้าใส่คนลาดหญ้าเนาะเจ้าอย่าลืมกำพืชของตัวเองตัวกำพืชตัวเองมาจากไสเฮ็ดแนวใดเจ้าจึงมีทุกวันนี้เนาะจำบ่หนำเจ้ามาขายของในประเทศไทยนี่ เจ้ามีบัตรอีหยังขายของเป็นผิดกฎหมายนะเจ้ามาขายของในเมืองไทยนี่เพราะว่าเขาสงวนให้แต่คนไทยมาทำอาชีพของคนไทยนี่ เจ้าเว้ามาแบบนี้เจ้าตัดขาตัวเองเนี่ย เจ้าฆ่าตัวเองทางอ้อมเลยได้นี่นะเนาะข้อยบ่เห็นดีนำที่เจ้ามาดูถูกคนที่มีเงินเดือนน้อยหรือว่าบ่มีเงินพอแฮงสิมาซื้อกินหมูแดดเดียวเจ้าหมูแดดเดียวเจ้าอะมันพิเศษพิสงอีหยังกะดักกะดอภาษาข้อยนี่ข้อยบ่ได้ไปซื้อกินดอกหมูแดดเดียวจังว่าราคาเป็น สามสี่ หมื่นนะโว้ยผู้ใดสิเอาเงิน สามสี่ หมื่นไปซื้อหมูแดดเดียวเจ้ามากินข้อยบ่กินดอกข้อยเฮ็ดกินเองก็ได้หมูแดดเดียวแต่อันนี้มันคำดูถูกอย่ามาดูถูกคนทำมาหาเช้ากินค่ำมันมีทั้งคนรวยคนจน อย่าลืมกำพืชตัวเองกำพืชตัวเองก็ต้องมาแต่ฝั่งลาวเหมือนกัน อืม มาก็ตกงานได้ยินบอกว่าตอนมาสัมภาษณ์งาน เขามาสัมภาษณ์ ข้าวก็ไม่มีกินข้าวก็บ่มีกินเพิ่นว่าข้าวมาเขาเอาข้าวให้กิน คนไทยเอาข้าวให้กินเนาะคนไทยใจดี หาข้าวหาน้ำให้กินแหมมาแล้วทำลืมกำพืชมาขายของออนไลน์แถมยังขายผิดกฎหมายอีกในประเทศเขา พอได้ดับได้ดีมาลืมกำพืชตัวเอง สูงส่งมาจากไหนถึงไปพูดแบบนั้น รวยมาจากไหน ขนาดคนที่เขารวยจริงๆ หรือว่าเขารวยแท้เขายังบอกออกมาเว้าแบบนี้บอกแสดงกิริยามารยาทแบบนี้ถามว่าคนละคนลากหญ้าเขาก็มี แต่เขาก็อยากเหมือนกัน ในนามเป็นพ่อค้าแม่ค้าเขามาซื้อมันก็ต้องขายให้เขาไม่ใช่มันจะอัดคลิปแล้ว ไปพูดแบบว่าดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีของเขา คนทุกคนเขาก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน ถึงจะเป็นคนจน เขาก็มีคนจนมีศักดิ์ศรี ถึงแม้เขาจะมีเงินน้อย เออ อย่าลืมสิว่าตัวเองกำเนิดมาจากไหนกำพืชตัวเองมาจากไหน ก่อนจะมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายหมูแดดเดียวนี่ชีวิตตัวเองลำบากมาแค่ไหน มาบอกว่าคนลาด แทนที่สิมีความดีให้กับประเทศเพิ่นสร้างแต่ความดีเนาะ อันใดมันดีมันงามก็เฮ็ดเอาตัว เออ ย้านคนบ่ ย้านบ่ดังบ่ ย้านคนบ่มักติ ซ้ำภาษาหมูแดดเดียวอ่ะ เดินไปข้างนอกนี่ก็มีกินแล้ว ราคา สามสิบสี่สิบบาทน่ะ ไม่ถึงต้อง สามสี่หมื่นหรอก ไม่ถึงต้องหมื่นเก้าหรอก แค่ภาษาคอร์สเรียน คนไทยเขาใจดีบางที่เขาก็สอนให้ฟรี หมูแดดเดียวอ่ะ ทุกอาชีพอ่ะ เข้าไปดูในคลิป YouTube หลายๆช่องอ่ะ เขาสอนในคนประเทศเขาสอนให้ฟรี เขาไม่ได้มาค่าคอร์ส หมื่นเก้า ไม่ได้มาขายอาชีพ แถมยังเป็นอาชีพของคนไทยอีก อาชีพของคนไทยยังมาจะมาขายในประเทศเขาอีก โอ้โห พี่น้องคนไทยว่าจังไดเนาะ กับคนเนรคุณแบบนี้เนาะ บอกกีตาร์ห้องคนเนรคุณเหรอได้บอกกีตาร์ได้ บอกกีตาร์บ่ได้ว่าอีหยังได้ ทั้งที่มาอาศัยประเทศเพิ่น มาเหยียบแผ่นดินเพิ่น มาหาเงินในประเทศเพิ่น แถมยังมาดูถูกประชาชนคนไทยเพิ่นอีก บอกว่าคนลาดหญ้า ไม่ค่อยมีคนมาซื้อกินนะ เออ อันนี้ขายเฉพาะคนรวยเท่านั้น โอ้โห บ่ได้เลยคนแบบนี้ฮะ บอกกีตาร์บอกเลย บ่แม่นคนประเทศบอกกีตาร์ บอกกีตาร์บ่เอาคนเนรคุณหรือว่าคนลืมกำพืชของตัวเอง เนาะ นี่แหละเขาว่าการศึกษาสำคัญ การศึกษามันสำคัญจริงๆ พูดมาได้ยังไงโคตรแม่นเหรอวะ อันนี้ออกมาว่า โอ้โห ดูไม่ได้เลย ลืมกำพืชนี่ละคุณแผ่นดินไทยมากเลยเนาะ ตอนนี้คนไทยเขาถล่มยับแน่นอน ร้านนี้เจ๊งแน่นอน บ่าวกีตาร์บอกเลย คนแบบนี้อย่าให้อยู่ในแผ่นดินเด้อพี่น้อง ไล่กลับประเทศไปเลย คนแบบนี้ ขายของก็มาขายผิดกฎหมาย มาแย่งอาชีพของคนไทยอีก เนาะ แถมยังเนรคุณอีก คนยากคนจนก็พูดใส่เขา โห ดูถูกเขา นี่แหละ คนไม่มีการศึกษา คนไม่ได้เรียนมา ลืมกำพืชพอมีหน่อยก็ปีกกล้าขาแข็งนะ พอมีเงินหน่อยก็ทั้งไม่รู้เลยว่าตัวเองมีเงินเพราะอะไร มีเงินยอดอะไร ก็มีเงินเพราะเมืองไทย เพราะประชาชนไทย เพราะคนลาดหญ้านี่แหละที่เขามาซื้อกิน ก่อนที่เธอ ก่อนที่เจ้าสิขายอ่ะ ก่อนที่เจ้าสิมาดังแบบนี้มันก็คนลาดหญ้าเขาอ่ะ มาซื้อกิน คนละชิ้นสองชิ้น คนละกล่องสองกล่อง อืม มันก็เพิ่มเพิ่มขึ้นมามีรายได้ มันก็ไม่ได้มีคนรวยรู้จักเธอ รู้จักมึงแต่ทีแรกอยู่แล้ว เออ ก่อนที่มึงจะมาสัมภาษณ์ออกช่องเขาอ่ะ เออ มึงก็เป็นคนลาดหญ้า มึงก็ทอดขายให้คนลาดหญ้าอยู่แล้ว ให้พี่น้องคนไทยอยู่แล้ว เออ แม่นเหรอวะ บ่าวกีตาร์ฝากเลยคนแบบนี้นี่ละคุณแห้งพี่น้อง ขอความคิดความเห็นของพี่น้องคนไทยหน่อยเด้อว่าที่เจ้าคิดแนวใดกับแม่ค้าคนนี้เนาะแม่ค้าสาวลาวแม่ค้าขายหมูแดดเดียวนี่นะค่อยว่านะลืมกำพืชแล้วก็นี่ละคุณแผ่นดินไทยอย่างแห้งเนาะอย่างหลายเลย แม่นบอกพี่น้องแถมยังมาแย่งอาชีพของคนไทยอีกยังมีหน้ามาพูดแบบนี้อีกโอ้รับบ่ได้เลย ฝากไว้ให้คิด
อันนี้เป็นคุณยายคุณผู้ชมอายุหกสิบเจ็ด
จบข่าวค่ะจบข่าวแค่นี้แหละ test test ลองดูลองดู